อ่างานวันนี้จ้า
อ่ะสี่สามสองอ่ะพี่เบลค่ะวันนี้ครอบครัวปนัญ
งานวันนี้
ค่ะ
ชิตา
ใช่ค่ะ ก็วันนี้มาเปิดตัวนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะ ของ Pearl Peach บุกไฟเบอร์เจลลี่ค่ะ ก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับปณชิตาค่ะ
อ่ามันดียังไงคะ
โอ้โหดีมากๆเลยค่ะ ดีกับเอ่อทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาทั้งเรื่องของเอ่อระบบขับถ่ายนะคะ มันช่วยปรับสมดุลอะไรให้เราต่างๆและที่สำคัญคืออร่อยทานง่ายนะคะ วัตถุดิบก็คือพรีเมียมจากต่างประเทศด้วยยังไง อยากให้ทุกคนลองดูนะคะสำหรับ Pearl Peach บุกไฟเบอร์ค่ะ
กินแล้วเป็นยังไงคะกินแล้วสวยเหมือนเบลล่า
คือกินแล้วแบบเราจะรู้สึกมั่นใจ
อ่า
คือมันจะรู้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ คือแบบพอกินตอนกลางคืนก่อนนอนตื่นเช้ามาก็คือแบบรู้เรื่องเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรียกว่าคนรักสุขภาพเนาะ
ใช่ค่ะ คือเราสามารถดูแลสุขภาพได้แบบง่ายๆ เพราะว่าคือเขาเป็นซองใช่เปล่าคะ ก็คือแค่ฉีกแล้วก็กินเคี้ยวเป็นเจลลี่แล้วคือมันทั้งหอมแล้วก็อร่อยทานง่ายด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นผลค่ะ อืม
อืมใช่แล้วก็คือหุ่นดีอย่างนี้เลยกินแล้วเรียบร้อยเลย
ใช่ใช่ค่ะ ก็ช่วยดูแลเรื่องรูปร่างของเราได้แบบดีเลยค่ะ
อ่า
นี้เห็นแฟนคลับมาช่วยอุดหนุนหน้างาน
เออ
โอ้โฮแฟนคลับน่ารักมากๆแฟนคลับช่วยแบบแบบอุดหนุนทุกๆแบรนด์ของเบลอยู่แล้วค่ะก็ยังไงก็ฝากอุดหนุน Pearl Peach บุกไฟเบอร์เยอะๆด้วยค่ะ <chuckles>
เมื่อกี้เขาส่งเสียงเชียร์ดังมากนะคะ
ใช่เชียร์ดังมากค่ะ <chuckles>
เออโอเคฝากหน่อยค่ะ
อืม ค่ะก็ฝากด้วยนะคะเอ่อพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของเบลนะคะสำหรับ Pearl Peach บุกไฟเบอร์เจลลี่ค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ลองทานดูนะคะก็คืออร่อยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นผลแล้วก็ดีต่อตัวเราด้วยค่ะอืม
พี่เบลค่ะขออนุญาตถามถึงล่าสุดเหมือนโดนแอบอ้างชื่อเรากับพี่วูดดี้กับเว็บปลอม
อาค่ะเบลได้เห็นแล้วก็แอบกังวลนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะคือตอนเนี้ยมิจฉาชีพคือมาแบบเยอะมากๆเลยอยากให้ทุกคนระวังกันเยอะๆแล้วก็ใช้วิจารณญาณเยอะๆนะคะคืออะไรที่มันดูเอ่อน่าจะเป็นไปไม่ได้ดูแบบเกินจริงก็อยากให้ทุกคนสันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่ามันปลอมแล้วกันนะคะแล้วก็รวมถึงการเอาหน้าเบลหรือว่าเอาชื่อเบลไปแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเบลไม่มีทางทำอะไรอย่างงี้เนี่ยอย่างแน่นอนก็คือยืนยันว่าปลอมนะคะยังไงก็อยากให้ทุกคนระวังตัวกันเยอะๆด้วยนะคะ
ในรายละเอียดมันบอกด้วยว่าแบบเออในเรื่องของแบบถูกฟ้องกับจากสถานธนาคารแห่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อืมค่ะก็ก็ขอยืนยันตรงนี้ว่าปลอมนะคะเบลไม่มีทางนำชื่อหรือว่านำหน้าของเบลไปขอเงินหรือว่าแบบเรื่องของทรัพย์อะไรอย่างงี้แน่นอนค่ะคืออันเนี้ยเอาจริงๆคือแบบไม่ใช่แค่ประเด็นนี้ตอนเนี้ยเบลอะก็โดนเองด้วยเหมือนกันก็คือมีเฟซบุ๊กปลอมค่ะใช่ค่ะก็คือมีคนทำเฟซบุ๊กขึ้นมานะคะแล้วก็ทักกับทุกๆคนไปรวมถึงแบบคนที่รู้จักของเบลด้วยก็คือมีเจตนาที่ทำให้เข้าใจว่าเป็นเบลเองซึ่งเบ
อ่า
อ่า
ลก็ยืนยันว่าแบบไม่ใช่อะค่ะ
ไม่ใช่แล้วเขาทักไปทำอะไรคะยืมเงิน
คือ ไม่ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนทัก เหมือนให้เข้าใจว่าเป็นตัวเบลเองเนี่ยแหละ ซึ่งเบลก็ให้พี่พลอยแบบติดต่อไปเพื่อเหมือนให้ ให้เขาหยุดการกระทำ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้หยุดค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เลยได้คุยกันกับว่าทางกฎหมายว่าแบบ เออ เราจะทำยังไงดีกับทีมกฎหมาย เพราะว่าความจริงแล้วเบลไม่เคยจัดการเรื่องนี้แบบ
จริงจัง
เขาเรียกว่า ใช่ ไม่เคยใช้วิธีรุนแรงค่ะ แต่ว่าคือเบลเป็นห่วงทุก ๆ คนมากกว่า อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะต้องดำเนินการอะไรบางอย่างเพื่อแบบปกป้องคนของเบลอะค่ะ
อืมก็เรียกว่าถ้าในอนาคตเขาไม่หยุดก็อาจจะถึงขั้นใช้กฎหมายได้
ใช่ค่ะ ก็กำลังปรึกษาทีมกฎหมายว่าจะทำอย่างไรดีค่ะ
คือเพจมันมีความเคลื่อนไหวไหมครับพี่เบลของพี่เบลเอง
มีความเคลื่อนไหวตลอดเลยค่ะ ใช
ตอน่นี้มันส่งผลกระทบถึงเบลยังไงบ้างหรือเปล่าคะแบบว่ามีใครคลิกเข้าไปแล้วโดนดูดเงินบ้างไหมหรือว่าหลงเชื่อเอง
คือตอนนี้นะคะ เท่าที่ผลกระทบมาถึงตัวเบลเนี่ยยังไม่มี แล้วก็มีแค่การพยายามแอบอ้างให้เหมือนว่าเป็นตัวเบล แต่ว่าเบลก็ เบลก็กังวลเอาไว้ก่อน เบลก็ไม่รู้ว่าแบบ เออ จะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า ก็เลยอยากจะแบบว่า เออ ปกป้องคนของเรา ใช่ค่ะ
แล้วหลังแล้วหลังจากนี้สมมติว่าเกิดเขาทักมาแบบว่าหยุดหรือลบให้แล้วทางเบลจะแจ้งความ
คือถ้าหยุดหรือลบก็คือไม่เป็นไรเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าแบบเหมือนก็ได้ติดต่อไปหลายครั้งแล้วอะค่ะ ใช่
แต่ไม่มี feedback
ใช่ค่ะ
เรื่องกระบวนการทางกฎหมายนี่แบบมีความคืบหน้าหรือว่าอะไรยังไง
คือเพิ่งคุยไปค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็อย่างที่บอกว่าแบบ เออ เดี๋ยวรอดูว่าจะทำวิธีไหนดี ใช่ แต่ว่าคือ ต เออ ระหว่างเนี้ยเบลคือได้รับ เขาเรียกว่าคนส่งหลักฐานเข้ามาตลอดอยู่เรื่อย ๆ เลย ก็เลยรู้สึกแบบ เออ ไม่ค่อยสบายใจแล้วอะค่ะ
มี deadline สำหรับเรื่องนี้ไหมคะว่าถ้าเขาไม่หยุดภายในอาทิตย์นี้จะดำเนิน
อ๋อ ยังค่ะ ก็คือเนี่ยแหละ หลัก ๆ ก็คือคุยกับทีมกฎหมายค่ะอืม
อื มโอเคแต่แฟนๆส่วนใหญ่ถ้าเป็นแฟนตัวจริงก็น่าจะรู้เพราะมันไม่ใช่เฟซเรา
ใช่ค่ะ คือเบลไม่มีเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะ ที่เหลือก็คือจะเป็นเหมือนแฟนคลับทำให้ หรือว่าจะเป็นเพจของพลอยกับเบลที่เป็น เอ่อ เพจของเบลกับพี่พลอยผู้จัดการนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นแบบไอจีเป็นช่องทางส่วนตัวค่ะ ส่วนเฟซบุ๊กส่วนตัวไม่มีค่ะ
เบลค่ะขอถามเรื่องนึงค่ะเห็นว่าวันเกิดซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ให้ตัวเอง
อ๋อ ใช่ค่ะ ก็ซื้อที่ดิน <chuckles> อีกแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นแบบการลงทุนอย่างหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตกลงกับคุณแม่เพราะว่า เอ่อ เป็นที่ดินแถวแบบมหาลัย อะไรอย่างเงี้ย มศว องครักษ์ เผื่อว่าในอนาคตอาจจะแบบทำหอพัก ทำ community mall อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคุณแม่เคยทำแบบลักษณะนี้มาก่อน หอพักมาก่อน
ประมาณกี่ไร่ครับพี่เบลครับ
กี่ไร่จำไม่ ได้ ก็ ก็ค่อนข้าง ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ค่ะ มี สเปซ อยู่ค่ะ
แสดงว่ามองอนาคตก็คือแบบไปตาม mall community mall ต่างๆแถวมหาลัย
ใช่ ๆ คือเหมือนได้ offer มาดี แล้วก็แบบพื้นที่ดี แล้วก็เหมาะสมด้วย อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราสักเท่าไรจนเกินไป อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเผื่อว่า
ที่ดิน
โอ๊ย <chuckles> ยังมีได้อีก
ยืนยันว่ายังได้อีกเนาะเป็นเศรษฐีได้อีก
<chuckles> ยังได้อีกยังได้อีกค่ะก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอยากมีทรัพย์สินแบบเออเป็นของตัวเองอยากให้แบบมีความมั่นคงแล้วก็เราไม่รู้ว่าเราจะอยู่แบบจุดนี้ไปนานเท่าไหร่เราก็ต้องแบบเตรียมพร้อมไว้หลายๆด้านค่ะ
เอ อ เออมั่นคงนี่คือมั่นคงเตรียมตัวมีคนมาช่วยทำให้มั่นคงหรือยังคะตอนนี้
ยังไม่มีเลยแม่ <laughs> มีแต่คุณแม่คนเดียวเลยค่ะที่ดูแลเรื่องนี้ให้อยู่ค่ะ
คุณแม่คือมั่นคงอยู่แล้วไง
คุณแม่มั่นคง
เออ
ค่ะ
เออ เพราะหลายคนก็ลุ้นเอ้ยวาเลนไทน์นี้ยังไงดี
วาเลนไทน์นี้
เออ
อยู่เขาใหญ่ถ่ายโฆษณา <laughs> จบแค่นี้เลยค่ะ
เออ คือ
ค่ะหวังว่ารอลุ้นวาเลนไทน์หน้าละกันวาเลนไทน์นี้มันไม่ทันละ
บอกว่าเลย เออ
<laughs> ค่ะ
พี่เบลค่ะแต่มันมีหมอดูเอาแอบเอาดวงเราไปเช็คว่าปีนี้มันมีดวงเรื่องความรักเป็นยังไงพี่เบลรู้สึกยังไงบ้าง
เออ หลาย
อ๋อ
หลายหมอสุดๆนะ
อ๋อเหรอคะ
เอ อ
ขอให้เป็นจริงดังนั้นแล้วกันค่ะ <laughs> โสดมานานละ <laughs>
เออ เออ ไม่เพราะว่าวาเลนไทน์นี้หลายคนบอกเฮ้ยไม่อยากให้เบลเหงาไง
โอ้ค่ะเบลก็ไม่อยากเหงาทุกคน
เออ
<laughs> ค่ะ
แต่มันมีข้อแม้เขาบอกว่าถ้าสมมติเรามีรักแล้วอะห้ามเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่เบลรู้สึกไงบ้าง
โอเคไม่เปิดตัว <laughs> จะไม่เปิดตัวเลย <laughs> จะถือตามเคล็ดทุกอย่างเลย
เออแต่ตอนนี้ก็ดูไม่มีพิรุธนะคะน่าจะโสดจริงอ่า
<laughs> ไม่มีเลยค่ะ
เอออ่ะก็
อืม
อยากอยากบอกอะไรกับคนที่แบบว่าเฮ้ยเออเขาเป็นห่วงว่าแบบเอ้ยเบลล่างานเยอะแล้วหัวใจก็น่าจะแบบกระชุ่มกระชวยบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมใช่งานเยอะจริง
เออ
<laughs> ค่ะก็อืม เบลว่ามันก็เป็นแบบจังหวะเวลาแหละเดี๋ยวถ้าจะเข้ามาจริงๆก็ไม่ว่าจะงานยุ่งแค่ไหนหรืออะไรยังไงก็คงแบบเข้ามาแต่ว่าอย่างปีนี้เบลก็แบบมีหลายโปรเจกต์ที่ก็ยังอยากจะทำอยู่ค่ะละครเนี่ยมีแน่ๆอยู่แล้วมีแบบลงคิวไว้แล้วมีหนังหนึ่งเรื่องแล้วก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีแบบโปรเจกต์กับต่างประเทศอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
ไม่อยาก
ปีนี้คือเต็มยังครับปีนี้
เต็มแล้วค่ะ
อืมมันยังไม่ยังไม่ถึงกับเต็มแบบสิ้นปียังมีว่างอยู่ค่ะ
แต่สิ้นปีนะแต่สิ้นปีเลยนะ
<chuckles>
แต่เลื่อยไปสิ้นปีเลยนะเออแต่หมายถึงว่าคิวว่างคือสิ้นปีเลย
ค่ะ ค่ะ ไม่หมายถึงแบบคิวถ่ายไงอ่าคิวถ่ายใช่ค่ะ
เอาคิวถ่าย ตอนนี้เราก็คิวจอยกับการทำงานก่อน
คือเราก็ต้องลุยก่อนนะแบบโอกาสมันไม่ได้แบบจะอยู่กับเราไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความจริงมันก็ต้อง
เออ
work life balance แหละเบลก็ยังมีเวลาให้กับตัวเองให้กับครอบครัวอะไรอย่างนี้อยู่ค่ะอืม <chuckles> หวังว่าจะมีเวลาให้คนอื่นด้วย <chuckles>
อะไรนะ บอกว่าอะไรนะบอกว่าอะไรนะ
หวังว่าจะมีเวลาให้คนอื่นด้วย
คนอื่นด้วยเออ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ